มัจฉานุเนี่ย
มัจฉานุเป็นลูกของใคร
มัจฉานุก็เป็นลูกของหนุมานกับนาง สุพรรณมัจฉา
สุวรรณ สุพรรณ
สุพรรณ
สุพรรณมัจฉา
เออ
อันนี้นางมัจฉานุเป็นลูกหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา
เนี่ย หนุมาน
หนุมานเป็นพ่อ
หนุมานเป็นพ่อ
และอีนี้นาง
อีนั้นนางสวาหะ
เป็นแม่
แม่หนุมาน
และอีนั้นนางมณโฑต้นนี้
เมียทศกัณฐ์
เมียทศกัณฐ์ทศกัณฐ์อยู่ไหน
ทศกัณฐ์นู่น
ทศกัณฐ์อยู่โน่น
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่โน่น มีตำนานทางนั้น และอีนี้ หนุมาน
อีนั้น
นึกไม่ออกเลยหักดาดยักษ์ปากลันต้นนี้ยักษ์ปากลัน อันนี้หนุมานองค์พระพาอันนี้มัจฉานไอ้นี้ไอ้นกหัสดายุ ในตับนี่แหละ รามเกียรติ์ และอีนี้ไอ้นี่ สุรเสน <coughs> ไม่ใช่สุรเสน
นิลเสน
นิลเสน
นิลเสนก็ตับราม
นิลเสนตับรามเกียรติ์และอีนี้กระเท้าจันทชนตับรามเกียรติ์
และนี่เนี่ยกูเปรัน
กูเป็นรันเป็นพี่ทศกัณฐ์
เนี่ยกัดสีชมพูสวยโบ๊ะเลยเนี่ย
กูเป็นรันเป็นพี่ทศกัณฐ์ ถ้าเพื่อนๆเล่นบอลนะเล่นมันตับตับไอ้นี้ไอ้นี่นิลเสน
ไหน
ไอ้ต้นเนี้ยไอ้ ใช่นิลเสนอันนั้นก่อนอะไรวะเดี๋ยวก่อนนึกไม่ออก
ไม่ใช่ กิมิทากิรินี
กิรินี
กิรินี
กิรินีสุรเสนนี่อยู่ในตับอะไรวะเนี่ย และอีนี้ก็เท้าพันตา
เท้าพันตา
อีนี้เท้าพันตา แล้วพญาพันวังล่ะ
พันวังอยู่นี่
เท้าพันตาพญาพันวัง
พันวังอยู่นี่
อันนี้พญาพันวัง อันนี้พญาพันวังเมื่อกี้เท้าพันตา และอีนี้ ม่านนางพิมพ์หรือไก่ชวนประคอง มีชื่อทุกชื่ออีนี้นางสวาหะ
นางสวาหะ
เพลินไหมเพื่อนๆการมีบอลสีอะบางคน
เท้าจตุรพักษ์เนี่ย
ไหนเท้าจตุรพักษ์โอ้โหมันสวยจริงเนาะ เออเฮ้ยสวยจริงแม่งไม่มีเลยเนี่ยมีเยอะไหม
มีต้นเดียว
ต้นเดียว
นี่นางเบญจกายยังไม่เนี่ยยังไม่
ไม่ออกสีนางเบญจกาย
ยังไม่ออกสี นางเบญจกายก็ ลูกนาง
นางไอ้นั่นนางอะไรวะที่ปลอมตัวมาเป็น นางตีชดานางตีชดาเป็นเมีย ทศกัณฐ์
เท้าเป็นเมีย พิเภก
เป็นเมียพิเภก อันนี้นางลากสดอันนี้เท้าจันทชนเพื่อนๆดูนะ อันนี้ไก่ราชาวดี มันความเพลินความเพลินแล้วเวลาเรามานั่งคุยเรื่องโขนเราจะมีความสุข เห็นไหม สวยจริง เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี้ต้นไอ้นี้ใกล้ๆ ทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์นะเป็นยักษ์ที่สวยนะหน้ามันหวานหวาน หน้ามันชมพูสวยมาก ทศกัณฐ์ โอ้ยจะเดินไปโดนชนเขาเข่าล้ม นี่แหละ มันเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ไอเนี่ยม่านนางพิมพ์มาสวยมากนะต้นนี้ได้มาในนามไม่นี่ อะไรวะแตง ไอที่ได้มาในนาม
ไอ้ด่างเคยใช้
ไอด่างเกยชัย
ปลอม
ปลอม อันนั้นมันนางไหมนะไม่ใช่พระนครนะ
นางใหม่
สูงๆนางไหม นางไหมเป็นบอนที่สวยนะแต่ถึงจะสวยสู้พระนครไม่ได้ก็จริงแต่ก็สวย
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายนางใหม่เลี้ยง
เลี้ยงง่ายไม่งอแงแต่พระนครจะแบบ
เลี้ยงยากหน่อย
เลี้ยงยากไม่ค่อยให้ใบให้อะไรนี่พระนครใช่ไหม
พระนคร
พระนครอยู่เดียวดายอะ แต่ถ้านางไหมสวย อันนี้ไก่สุพรรณ
เท้าเราจะชนน่ะดูใบล่างอ่ะ
โอ้โห
ผูแปด
เพลินจริงไหม เพลินจริงไหม
มี 100ต้นก็จำชื่อได้หมด
บางคนบอกโอ้ยแกจำได้ยังไงเราเดี๋ยวเราถ้าเราปลูกแล้วเราจะรู้เองไอ้กลางกลางนั่นใช่ไอ้นั่นไหมน่ะ สีชมพูกลางอ่ะ ใช่สอบพิญญาไหม
ใช่ใช่สอบพิยา มีไก่ไม่เห็นสวนนั่นน่ะใบหงิกๆนะ
อ่ะ ใบหยิกไก่ไหมอันนี้สอบพิญญาเป็น มันมีจะเด็ดด้วยไม่รู้ว่าไปไว้ตรงไหนจะเด็ดอะที่บ้านเคยมีอยู่ สอพิญญาเป็นผัวของนางกุสุมาแล้วกุสุมาไปไหนหมด
ไม่มี
กุสุมาไม่มี จะเด็ดกับกุสุมามันรักกันเป็นแฟนกันจะไอ้เจ้าสอพิญญามาชิงตัวนางไปไงและอีนั้นไอ้นี่เท้าไอ้นี่อะไรวะ ดังๆอะ ที่ดังๆเมื่อก่อนที่เป็นราคานึกชื่อไม่ออกเลย ที่แพงๆเมื่อก่อนเนี้ย คู่กับเท้าจันทชนน่ะ ไอ้ คู่กับเท้าแล้วก่อนเท้าฮิรันพนาศูนย์
เท้าอีรันพนาศูนย์
ท้าวฮิรันพนาศูนย์
แจมโบ๊ะเลย
เท้าฮิรันพนาศูนย์แดงจากกลางไปหาริมแล้วก็เท้า อะไรวะอีกเท้าหนึ่งอะแดงจากริมมาหากลาง สวยไหม นี่แหละความเพลิดเพลินและข้างหน้าน่ะไก่ชวนประคองหรือบ้านนางพิมพ์อะ ใส่เป็นแก้วเลยนะ และสีชมพูต่อมาตรงมือนี่ก็ไอ้นี่อีนั้นเท้าพันตาและนั้นสอพิญญา
สอพิยา
และที่ปลายมือนั่นไอ้นี่ไอ้สีบุรีรัมย์
สีบุรีรัมย์สวยแล้วเนี่ยเริ่ม
สวยสีบุรีรัมย์นะจะเหมือนผ้าไหมเลย แล้วไอ้นี่ นางกิมิทา
เออ
อะไรวะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่กิมิทาอะไรวะ
อะไรอะ เรื่องพระนารายณ์
เรื่องพระนารายณ์ นึกชื่อไม่ออก และอีนี้นายทองแสงใหญ่
สีชมพูโปรดเลย
ในทองแสงใหญ่จะอยู่ในตับไอ้นี่ถ้าไอ้
วีรชน
วีรชนค่ายบางระจันนายทองแสงใหญ่ในแท่นปืนยาวนายทองเหม็น ผู้นายโชติ
ในจันหนวดเขี้ยว
นายจันหนวดเขี้ยว ในไม่มีในจันหนวดเขี้ยวไม่เห็นเคยมีแต่ไม่มีหายอยู่ปะ
เล่นแต่ตับล้ามดีกว่า
นั่นแหละ เล่นแค่ตับสองตับปะเพลิน แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเยอะการเยอะตับรามเกียรติ์กับตับไอเนี่ยเยอะขุนแผนนะเยอะบอลเยอะกับเขา
ไม่เอาเอาตับรามเกียรติ์ดีกว่า
แต่ที่ออกมาขายน้อยตับวีรชนนะไม่ค่อยเห็น บอลสวยนะแต่ไม่ค่อยเห็น กินกาแฟแลบอล <laughs> เพราะว่า ตอนถ้าว่างจากทำนาคนชาวนาก็มีเวลาว่างไงจะว่างว่างช้าว่างบางวันไง ก็เนี่ย ความเพลิดเพลิน ไอ้นี่เท้าพันตาสวยจริงเนาะ ชอบเท้าพันตาว่ะ
บด ใหญ่โป้เลยดูเนาะ
โอ้โห
แต่เพื่อนๆจะเอาเนี่ย
แบ่งอย่างเงี้ยมี
แบ่งไปเลย นี่ดูหน่อเนี่ย
ถ้าสนใจทักมาเลยนะแบ่ง เพราะว่าบอลเนี่ยใครบอกบอลอยู่แดดไม่ได้เนี่ยถ้ากลางวันคือแดดเต็มที่เลยนะเนี่ย ส่องแดดได้เต็มที่เลยนะไม่มีสแลนไม่มี
150 จะขายได้ไหมเนี่ย
ได้
ใครเอาก็150เนี่ยปล่อยไปเลย
มา
150 บาทเนี่ย
ค่าส่งยาวเลยอย่างเงี้ย
เออนึกว่าให้เขาฟรีๆให้เขาไปเถอะ
นะ
ออกค่าส่งให้เขาก็ได้150
โอ้
รวมส่ง
ค่าส่งก็150อะ
<laughs> เหรอ
จริง <laughs> งงเลยก็
ใครอยากได้ก็ขายเขาเพื่อ
ใครอยากได้ก็ขายมา สวยมากสวยจริงๆ ขายแม่จะไปขายให้
เราไปขายสิ
โอเคเลยใครสนใจทักมาแต่ขายต้นที่มีหลายหลายต้นนะที่มีต้นเดียวยังไม่ขาย ยังนึกไม่ออกก็จะขายไหนมั่งอีก
เออใครจะซื้ออะไรก็ขายเพื่อต้นเล็กมีแล้ว
อ๋อโอเคโอเค มา
ขายไม่แพง
เดี๋ยวยายพินพามาขายมาไลฟ์สดกลางวัน